ลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ใดๆทุกสิ่งจะมัวประวิงอะไรกันเราจงปรบมือพลัน สวัสดีตัวน้อยๆขอน้อมไหว้ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เกื้อหนุนโปรดเมตตาเด็กสาธิตด้วยการุณ เป็นต้นทุนการเรียนรู้สืบต่อไป สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนุชลีนดายะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา วันนี้มาเล่านิทานเรื่องอีกากับหมาจิ้งจอก ผู้แต่งปราณีทองธรรมชาติ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เอ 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 มือควายเปล ฟังแม่ จะเฮ นิทานกล่อม ลูกจ๋าแม่จะเล่านิทานเรื่องอีกากับหมาจิ้งจอกให้ลูกฟังนะจ๊ะ แต่ปางหลังยังมีอีกาหนึ่ง บินตระบึงจากเคหาที่อาศัย สู่สถานผ่านตำบล หนทางไกล เหนือทิวไม้ขอบฟ้าพนาดร ผุบผับ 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 โอ้ยบินมาตั้งนานแล้ว เหนื่อยเหลือเกิน เอ๊ะ แถวนี้มีอะไรให้ข้ากินบ้างไหมนะ โอ้ยหิวเหลือเกินเจ้าค่ะ ไหนจะพิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ เนื้อย่างเกาหลี มีไหมคะ มีไหมเอ่ย โอ้ยหิวเหลือเกินเจ้าค่ะ จะกล่าวถึงสัตว์สี่ขาหมาจิ้งจอก เดินจากตรอกริมลำคลองสายน้ำไหล เที่ยวเพ่นพ่านหาอาหารเป็นการไว ด้วยท้องไส้อดพักษามาช้านาน ตุง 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 โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินแถวนี้มีอะไรให้ข้ากินบ้างไหมนะ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินเจ้าค่ะ เหลือบแลเห็นอีกานั่งบนกิ่งไม้ที่ต้นไทรใบหนาหาไกลไม่ เอ๊ะนั่นมันเจ้าอีกานี่ มันคาบอะไรอยู่ในปากน่ะ กลิ่นหอมจังเลย เอ๊ะจะทำยังไงดีนะให้ได้ก้อนเนื้อนั้นมา คิดสิ คิดสิ หมาจิ้งจอกตรองตรึกนึกสุนทร พูดอ่อนหวานเพื่อสมานไมตรีกร เพื่อจะได้ก้อนเนื้อเริ่มอ้อนวอน เล่นละครหลอกอีกาให้บ้าตาม คุณกาเจ้าขาคุณกา คุณการู้ไหมว่า คุณกาเป็นผู้ที่โฉมงามเหลือเกิน ดูขนของเจ้าสิ ทั้งดำเงางาม หากเจ้าได้ร้องเพลงออกมา เสียงของเจ้าคงไพเราะน่าดูเลยจ้ะ เจ้าอีกาจ๋า ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตูหงหน้าตูหงหน้าตูหง ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตูหงหน้าตูหงหน้าตูหง ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก กา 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 เจ้าหมาจิ้งจอก อย่าเอาก้อนเนื้อของข้าไปเลย ข้าขอ